สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องเมาส์ <laughs> เรื่องแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้สิ่งที่นุชแบบอยากแบ่งปันแล้วนุชรู้สึกว่ามันดีมากๆเนาะ เอ่อเมื่อวานนะคะนุชได้มีโอกาสไปฟังพี่น้องในกลุ่มที่เรียนรู้อะค่ะเขาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการไว้วางใจในตัวเองทุกคนมันมีหลายหัวข้อมากเลยแต่เดี๋ยวนุชจะค่อยๆร้อยเรียงเนาะแล้วก็แบ่งปันให้ให้กับทุกคนได้ฟังเออ เออเขาเล่าว่าคือเมื่อก่อนเนาะเออ ตัวเขาอ่ะจะค่อนข้างดื้อ เออบางครั้งอ่ะเสียงข้างในหรือความรู้สึกข้างในอ่ะเขาแนะนำ นำทางอะไรเงี้ยเขาก็จะดื้อเออดื้อแล้วชีวิตเขาอ่ะจะไม่ค่อยราบรื่นใช่ไหมคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าพอหลังจากนั้นอ่ะพอเขาได้แบบ เอ่อประสบการณ์ได้ประสบพบเจอเยอะๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเธอจะเลิกดื้อเนาะแล้วก็ทำตามแบบเสียงข้างในหรือเสียงภายในของเราอะที่เขานำทางอะไรเงี้ย แล้วพอนำทางปุ๊บอะไรเงี้ยพอเขาเชื่อฟังเนาะเออพอเขาฟังเออต้องบอกว่าพอเขาเชื่อฟัง <laughs> เขารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันราบรื่นแล้วมันเป็นไปอย่างที่ เสียงข้างในอะได้นำทางเออเขาก็เลยมาตอกย้ำกับพี่น้องในกลุ่มว่า เออ แก พวกแกจงฟังนะที่อาจารย์เคยสอนพวกเราว่าเวลาที่เราเจอปัญหาน่ะ หรือเราต้องการที่อยากรู้อะไรอ่ะอย่าส่งจิตออกนอก <laughs> ให้เราอ่ะตั้งคำถามกลับเข้ามาข้างในของตัวเราแล้วเราจะได้คำตอบอืมคือเป็นอีกหนึ่งเสียงต้องบอกเลยเป็นอีกหนึ่งเสียงที่มา confirm อ่ะ เออว่าเวลาที่เราเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยให้เราอ่ะฟังเสียงภายในให้เขานำทางแล้วก็เรียกว่าก็คือการให้เราไว้วางใจในตัวเราเองอ่ะก็คือเสียงข้างในของเราที่เขาแบบไกด์แล้วก็นำทางเราอะไรเงี้ย แล้วนุชฟังอ่ะนุชก็เลยรู้สึกว่า คือขอบคุณมากเลยที่ที่นุชอ่ะได้เข้าไปฟังเพราะปกติอ่ะกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยนุชจะบางทีนุชจะไม่ค่อยได้เข้าไปฟังแต่นุชรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้นุชแบบคิดถึงแล้วนุชอยากเข้าไปฟังอ่ะมันก็เลยเหมือนได้คีย์หรือการ confirm ว่า เอ้ยตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราเป็นแบบสภาวะแบบที่พี่น้องท่านเนี้ยเออกำลังแบ่งปันว่าเฮ้ยเราอ่ะโคตรไว้วางใจตัวเองในช่วงนี้มากๆแล้วก็เน้นการฟังเสียงหรือความรู้สึกข้างในของเราอ่ะ เออที่เขานำทางเรา แล้วก็อย่างวันเนี้ย อย่างวันเนี้ยค่ะ เอ่อนุชก็ตั้งคำถามเนาะกลับเข้ามาข้างในเหมือนเดิมว่าเฮ้ยวันเนี้ยฉันจะส่งต่อเรื่องราวดีๆอะไรเนาะสำหรับวันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย เอ่อซึ่งปกติตอนเช้าเนาะบางทีนุชก็จะเอ่อเสพเนาะเสพข้อมูลเออไปดูซิเออหรือเปิด เฟซบุ๊ก หรือเปิด TikTok ดู เอ้ย มันมี เอ่อ เรื่องราวดีๆอะไร หรืออะไรที่อยาก อยากให้เราเรียนรู้อะไร แต่วันนี้นุชเลือกที่จะไม่เปิดเลย <laughs> ทุกคน นุชเลือกที่จะไม่เปิดแบบไถทั้งแบบแอปฟ้าหรือ เออ TikTok เนาะ เออ แต่ แต่แล้วอะไรรู้ไหมคะทุกคนเนาะ นุชก็มันก็มีข้อมูลตรงเนี้ยว่า เฮ้ย ให้นุชอะแบ่งปันเรื่องราวเนี้ยที่ ที่นุชได้ฟังเมื่อวาน เออ ตอนเย็นอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงอะ นุชก็ นุชก็ลืมไปแล้วนะทุกคน แต่อยู่ดีๆอะ เออ มันก็ผุดขึ้นมา นั่น นั่นก็แสดงว่า เออ ข้างในของนุชเนาะ ต้องการที่จะให้นุชอะแบ่งปันเรื่องราวนี้เนาะ งั้นสรุปสั้นๆค่ะทุกคนเนาะ ก็สิ่งที่นุชอะได้เรียนรู้เนาะ ก็คือ อยากให้เราทุกคนนะคะ กลับมาที่ข้างในภายในตัวเองเนาะ ไว้วางใจในตัวเอง เวลาที่เราเจอปัญหาหรือเจอสถานการณ์บททดสอบอะไรก็ตาม หรือเรามีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็ตามค่ะ ให้เราถามกลับเข้ามาข้างใน ข้างในตัวเราค่ะ แล้วก็ไว้วางใจ เออ เดี๋ยวเราจะได้รับคำตอบในสิ่งที่เราต้องการรู้ ไม่ว่าจะผ่านจากผู้คนที่แบบ เฮ้ย เรากำลังสงสัยเรื่องเนี้ย เดี๋ยวมีคนเข้ามาหาเรามาบอก หรือเราไปไถฟีด ไปไถดูนู่นดูนี่ เฮ้ย แล้วมันมีคลิป หรือมันมีแบบข้อมูลอะไรเด้งเข้ามา แล้วให้เราได้คำตอบแบบเนี้ยทุกคน หรือมันอาจจะมีข้างในผุดขึ้นมาก็ได้ว่า เอ้ย อย่างนี้สิ อันเนี้ยค่ะ ก็คือเสียงภายในหรือความรู้สึกภายใน หรือมันเป็นคำตอบที่ ที่เราจะได้รับผ่านคำถามที่เราได้ถามกลับเข้ามาข้างในค่ะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นนุชก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณพี่น้องท่านนั้นมากเลยที่คุณมา confirm อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ว่าสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่ทำตามที่อาจารย์บอกอ่ะ เอ้ย มันจริง <laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่จำเป็นต้องดื้อ แล้วนุชก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่นุชฟังตามความรู้สึกหรือเสียงภายในของนุชอะ แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันโฟลว์ขึ้นค่ะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต <laughs> เออ คิดพูดทำรู้สึกแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็มีสติรับรู้อยู่กับปัจจุบันค่ะ ทุกคนเนาะ ยอมรับทุกความรู้สึกเนาะ ยินดีกับทุกสภาวะอารมณ์เรียนรู้จากสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ